อุปกิตรายงานตัวต่ออัยการ ยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุดผู้ทำเสียชื่อเสียง 20 เมษายน อุปกิตเข้ารายงานตัวต่อพนักงานอัยการ พร้อมรายชื่อบริษัท 26 แห่ง ยื่นอัยการตรวจสอบ ยืนยันดำเนินคดีผู้ทำเสียชื่อเสียงให้ถึงที่สุด นายอุปกิต ปาจรียางกูร สมาชิกวุฒิสภาหรือสว พร้อมด้วยพันตำรวจโทธนัทแสงอรุณ ทนายความและที่ปรึกษาทางกฎหมาย เข้าพบคณะพนักงานสอบสวนของตำรวจและอัยการ จากนั้นนายอุปกิตกล่าวว่าวันนี้มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน ทั้งฝ่ายตำรวจและอัยการ จากกำหนดวันรายงานตัวเดิมคือ 18 เมษายนที่ผ่านมา แต่ติดภารกิจจึงขอเลื่อนมาเป็นวันนี้ นายอุปกิตระบุว่าได้นำข้อมูลมาให้การเพิ่มเติม จากเดิมเคยยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด เป็นรายชื่อบริษัทกว่า 80 แห่ง แต่ตอนนี้พบว่ามีอีก 26 แห่ง รวมเป็น 112 แห่ง มายื่นให้ตรวจสอบเพิ่มโดยบริษัทเหล่านี้ทำธุรกิจอยู่ที่เมียนมา เช่นเดียวกับบริษัทอลัวกรุ๊ป มีการโอนเงินผ่าน MC และไม่ทราบว่า MC ใช้บัญชีใดโอน ซึ่งแตกต่างจากบริษัทอลัวกรุ๊ป ที่ MC จะโอนไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามใบเสร็จ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ แต่บริษัททั้ง 112 แห่งนี้ โอนเงินจากบัญชียาเสพติดตรงเข้าบริษัท ทั้งนี้เพื่อความเสมอภาคเพื่อความเป็นธรรมเพื่อให้กฎหมายไม่เลือกปฏิบัติ จะต้องไม่ใช่การดำเนินคดีแค่บริษัทอลัว ต้องสอบสวนบริษัททั้ง 112 แห่งนี้ด้วย นอกจากนี้ขอฝากไปถึงผู้อภิปรายที่ทำให้ตนเสียหาย กล่าวพาดพิงว่าตนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนบริษัทอลัวกรุ๊ป P&E โอนเงินเข้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดและตนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ นายอุปกิตยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้กล่าวหาตนให้ถึงที่สุด โดยเฉพาะพวกเด็กเลี้ยงแกะ อีกทั้งที่สำนักงานการสอบสวนที่นี่ จากครั้งสุดท้ายได้กล่าวหาตนเพียง2ข้อหา แต่ไม่มีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย และในวันนี้ตนเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม จากนั้นทางอัยการจะนัดหมายเพื่อฟังคำสั่งคดีอีกครั้ง นายอุปกิตกล่าวอีกว่าที่ตนได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับทางอัยการสูงสุดไปก่อนหน้านี้ เพียงเพื่อต้องการชี้ให้เห็นว่าผู้ดำเนินธุรกิจในประเทศเมียนมาช่วงที่ด่านปิดจะต้องโอนเงินผ่าน MC ดังนั้นถ้าบริษัทเหล่านี้ทั้ง 112 แห่งไม่ผิด บริษัทอลัวกรุ๊ปก็ไม่ควรผิด ต้องไม่เลือกปฏิบัติ บริษัทอลัวจะถูกดำเนินคดีอยู่บริษัทเดียวไม่ถูกต้อง เพราะบริษัทอื่นๆตนไม่เห็นมีการออกหมายเรียกไม่ถูกตรวจสอบ ส่วนการยื่นรายชื่อบริษัททั้ง 112 แห่ง เป็นการประวิงเวลาคดีหรือไม่ นายอุปกิตชี้แจงว่าตนไม่ต้องการประวิงเวลา เพราะไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร พนักงานสอบสวนก็จะต้องรวบรวมความผิดและความบริสุทธิ์ ซึ่งการยื่นรายชื่อบริษัทเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของตน ซึ่งบริษัททั้งหมดนี้ล้วนเป็นบริษัทใหญ่ค้าปลีก วัสดุก่อสร้าง เครื่องดื่ม เหล็ก ล้วนโอนเงินจากบัญชียาเสพติดทั้งสิ้น ทั้งนี้ไม่หวั่นกับการยื่นรายชื่อบริษัท เพราะเป็นรายชื่อที่ไปคัดเอกสารมาจากศาล คัดมาอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นสิทธิ์ของตน ส่วนกรณีที่พันตำรวจโทมานะพงษ์วงศ์พิวัฒน์ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสน.พญาไท มีการเซ็นรับทราบทุกหน้า และยังมีการแปลผิด โดยตั้งใจที่จะทำให้ตนเสียหาย จนศาลออกหมายจับได้ในคราวนั้น ซึ่งจริงๆแล้วต้องขอออกหมายเรียกก่อน และตามกระบวนการก็ผิดมาตลอด เพราะผู้บังคับบัญชาไม่รับทราบ และทางศาลก็ไม่ได้แจ้งผู้พิพากษาว่าผู้ถูกออกหมายจับเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งการที่มีกฎระเบียบเหล่านี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการกลั่นแกล้ง ทั้งนี้ยืนยันอีกครั้งว่าจะฟ้องผู้ปรักปรำตนเรื่องยาเสพติดเพิ่มอีกแน่นอน ทั้งนี้ทางคณะทำงานสอบสวนและพนักงานอัยการจะมีการนัดให้นายอุปกิตต้องเข้ามารายงานตัวอีกครั้งในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ก่อนจะมีการกำหนดวันนัดฟังคำสั่งทางคดีต่อไป